ทำไมกำไรหลักหมื่นล้านของ Tesla ถึงเป็นผลพลอยได้จากคาร์บอนเครดิต 2,760 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยเกือบ 90,000 ล้านบาท คือรายได้ที่ Tesla ทำได้จากการขายคาร์บอนเครดิตในปี 2024 เพียงแค่ปีเดียว ซึ่งตัวเลขนี้นะคะสูงกว่ารายได้ทั้งปีของหลายบริษัทชั้นนำในประเทศไทยเสียอีก ที่น่าสนใจก็คือรายได้ส่วนนี้เนี่ยนะคะ แทบไม่มีต้นทุนค่ะ จึงสามารถบันทึกเป็นกำไรได้เกือบทั้งหมด และบางปีค่ะก็มากพอที่จะพลิกผลประกอบการของ Tesla จากขาดทุนมาเป็นกำไรได้เลย คาร์บอนเครดิตคืออะไร ทำไมรายได้นี้ถึงนับเป็นกำไรเกือบ 100% ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง
คาร์บอนเครดิตนะคะคือปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่สามารถลดหรือว่ากักเก็บได้จากการทำโครงการต่างๆ โดยมีหน่วยเทียบเท่ากับคาร์บอนไดออกไซด์ 1 ตันที่องค์กรสามารถซื้อขายกันได้ หลายธุรกิจค่ะโดยเฉพาะอุตสาหกรรมหนัก เช่น เหล็ก ปูนซีเมนต์ โรงไฟฟ้า รวมถึงอุตสาหกรรมรถยนต์สันดาปยังไม่สามารถลดการปล่อยก๊าซได้ทันทีค่ะ เพราะต้องใช้เวลานานและมีต้นทุนสูง จึงต้องอาศัยการซื้อคาร์บอนเครดิตมาชดเชย ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ในบางภูมิภาคอย่างเช่นสหภาพยุโรปและสหรัฐยังมีกฎหมายกำหนดโควต้าการปล่อยก๊าซเรือนกระจก หากปล่อยเกินต้องซื้อเครดิตมาชดเชย ไม่เช่นนั้นจะถูกลงโทษ ยกตัวอย่างเช่น The Cap and Trade Program ของรัฐแคลิฟอร์เนีย The Regional Greenhouse Gas Initiative หรือ RGGI ที่บังคับใช้ในภูมิภาค 11 รัฐของสหรัฐ และนี่นะคะจึงกลายมาเป็นโอกาสของ Tesla ค่ะ เพราะบริษัทสามารถลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าได้ จึงทำให้ได้คาร์บอนเครดิต และยังสามารถขายต่อให้กับค่ายรถยนต์สันดาปที่ยังพึ่งพาน้ำมันและปล่อยก๊าซเกินมาตรฐาน โดยลูกค้าของ Tesla นะคะมีตั้งแต่ค่ายรถยนต์ในสหรัฐอย่าง Ford และ General Motors เจ้าของแบรนด์ Chevrolet และ GMC ไปจนถึงผู้ซื้อรายใหญ่ที่สุดอย่าง Stellantis ผู้ถือครองแบรนด์ยุโรป เช่น Alfa Romeo และ Maserati นอกจากนี้ค่ะยังมีค่ายรถญี่ปุ่นบางรายที่ต้องพึ่งคาร์บอนเครดิตจาก Tesla เป็นครั้งคราว เพื่อให้ผ่านกฎเกณฑ์ด้านสิ่งแวดล้อมอีกด้วย แล้วรายได้จากคาร์บอนเครดิตคิดเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ของกำไรสุทธิของ Tesla ถ้าเราลองย้อนดูผลประกอบการปี 2024 จะพบนะคะว่า Tesla มีรายได้รวมประมาณ 3.18 ล้านล้านบาท โดยแบ่งออกเป็นการขายรถยนต์ 2.36 ล้านล้านบาท บริการและธุรกิจอื่นๆ 3.4 แสนล้านบาท ธุรกิจพลังงานและการกักเก็บไฟฟ้าเกือบ 3.3 แสนล้านบาท คาร์บอนเครดิตเกือบ 90,000 ล้านบาท การปล่อยเช่ารถยนต์ประมาณ 60,000 ล้านบาท เมื่อมองเผินๆนะคะ รายได้จากคาร์บอนเครดิตนั้นเนี่ยอาจจะดูเหมือนเล็กน้อยค่ะ เนื่องจากว่าคิดเป็นแค่ 2.8% จากรายได้รวมทั้งหมด แต่ถ้าเราเปลี่ยนมามองในมุมของกำไรอาจมีภาพที่ต่างออกไป โดยในปี 2024 ค่ะ Tesla มีกำไรสุทธิรวมราว 2.3 แสนล้านบาท ซึ่งรายได้จากคาร์บอนเครดิตเหล่านี้เนี่ยนะคะแทบไม่มีต้นทุนทำให้สามารถบันทึกลงในส่วนของกำไรได้เกือบทั้งหมด นั่นหมายความว่ารายได้จากคาร์บอนเครดิตนะคะคิดเป็นสัดส่วนสูงถึง 38% ของกำไรสุทธิทั้งปีเลยทีเดียว ซึ่งเมื่อมองในภาพรวมของโลกค่ะ หลายประเทศเริ่มเข้มงวดกับนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมมากขึ้น และตั้งเป้า Net Zero ค่ะทำให้ตลาดการซื้อขายคาร์บอนเครดิตนั้นเริ่มมีบทบาทสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ คำถามก็คือแล้วประเทศไทยอยู่ตรงไหนของภาพนี้ ปัจจุบันนะคะ ตลาดคาร์บอนเครดิตในไทยยังถือว่าค่อนข้างเล็กค่ะ หากนับตั้งแต่ปี 2016 ถึงกรกฎาคม 2025 มีการซื้อขายสะสมเพียง 3.78 ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า คิดเป็นมูลค่าราว 334 ล้านบาท ขณะที่ตลาดโลกนั้นใหญ่กว่ามากค่ะ เช่นในปี 2023 แค่ปีเดียว มูลค่าตลาดคาร์บอนทั่วโลกก็พุ่งถึง 9.5 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 31 ล้านล้านบาท โดยสาเหตุสำคัญนะคะก็มาจากโครงสร้างตลาดที่ต่างกันค่ะ โดยในสหรัฐ สิงคโปร์ และสหภาพยุโรปมีกฎหมายสิ่งแวดล้อมกำหนดชัดเจน หากบริษัทปล่อยก๊าซเกินโควตาต้องซื้อเครดิตมาชดเชย มิฉะนั้นจะถูกลงโทษ นี่จึงเป็นตลาดภาคบังคับ ที่ขับเคลื่อนด้วยแรงกดดันทางกฎหมาย แต่ขณะที่ไทยนะคะยังคงเป็นตลาดภาคสมัครใจ นั่นหมายความว่าบริษัทหรือองค์กรที่ต้องการแสดงความรับผิดชอบด้านสิ่งแวดล้อม จะเข้ามาซื้อขายด้วยความสมัครใจ โดยยังไม่มีกฎหมายบังคับเหมือนในต่างประเทศ จากความแตกต่างนี้นะคะทำให้หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมราคาคาร์บอนเครดิตในไทยถึงต่ำกว่าสากลคำตอบก็คือไม่ใช่เพราะมาตรฐานด้อยกว่าค่ะ แต่เป็นเรื่องของอุปสงค์และอุปทานภายในประเทศ ที่ไม่ได้สะท้อนคุณภาพของเครดิตโดยตรง และเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือในการซื้อขายค่ะ องค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกหรืออบก จึงมีบทบาทสำคัญค่ะในการกำหนดมาตรฐาน ตรวจสอบ และรับรองคาร์บอนเครดิต เพื่อให้เกิดความโปร่งใส น่าเชื่อถือและตรวจสอบได้ โดยหนึ่งในกลไกหลักนะคะ นั่นก็คือ T-World ค่ะ ซึ่งเป็นโครงการลดก๊าซเรือนกระจกภาคสมัครใจตามมาตรฐานของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานสะอาด การปลูกป่า หรือการจัดการขยะ โดยสามารถขึ้นทะเบียนและแปลงผลการลดหรือกักเก็บคาร์บอนออกมาเป็นเครดิตที่ซื้อขายได้จริง ต่อมาอบกได้พัฒนา Premium T-World เพื่อยกระดับความน่าเชื่อถือ โดยใช้หลักการ Core Carbon Principle ที่เน้นความน่าเชื่อถือ คุณภาพสูง ส่งเสริมการพัฒนาที่ยั่งยืน และไม่นับซ้ำ ทำให้คาร์บอนเครดิตในไทยมีมาตรฐานสอดคล้องและเทียบเท่ากับสากลมากขึ้น อีกทั้งยังเปิดทางเชื่อมโยงกับกลไกการค้าระดับโลก และความร่วมมือระหว่างประเทศ อย่าง Article 6 ของ Paris Agreement ได้ ทั้งหมดนี้นะคะก็สะท้อนว่าคาร์บอนเครดิตนั้นไม่ใช่แค่เรื่องสิ่งแวดล้อมค่ะ แต่ยังสามารถเปิดโอกาสทางเศรษฐกิจได้ เพราะการลดคาร์บอนเนี่ยนะคะจะกลายเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องทำในอนาคตค่ะ ซึ่งองค์กรที่เห็นความสำคัญในเรื่องนี้นะคะ จะสามารถสร้างรายได้เสริมจากคาร์บอนเครดิตได้ อีกทั้งยังตอบโจทย์ด้าน ESG นะคะ รวมถึงเป้าหมาย Net Zero ขององค์กรอีกด้วย และหาก Premium T-World นะคะ เป็นที่ยอมรับและเป็นที่รู้จักในระดับโลก การสร้างคาร์บอนเครดิตในไทยนั้นก็จะมีทั้งมูลค่าและสภาพคล่องที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญด้วย ที่สำคัญนะคะ ปัจจุบันเนี่ยเราเริ่มเห็นองค์กรไทยบางรายนำไปใช้จริงแล้ว อย่างเช่นธนาคารกสิกรไทยและ BTS ที่ใช้เครดิตชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในระดับองค์กร และ BCPG ธุรกิจพลังงานหมุนเวียนที่ต่อยอดสู่คาร์บอนเครดิต และสามารถขายคาร์บอนได้จริง แล้วในอนาคต อบก.มีแผนที่จะต่อยอดตลาดคาร์บอนเครดิตในไทยอย่างไรบ้าง 1. การวางรากฐานตลาด ปรับปรุงกฎหมายและโครงสร้างกำกับดูแล ร่วมกับกลต.และตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ตลอดจนพัฒนาระบบทะเบียน เชื่อมกับฐานข้อมูล Cat Trust ของธนาคารโลก เพื่อรองรับการซื้อขายระหว่างประเทศ 2. การขยายตลาดและผู้เล่น โดยการพัฒนาแพลตฟอร์มซื้อขายและแอปมือถือ เชื่อมโยงระบบชำระเงิน ผลักดันการ listing เครดิต T-World ในต่างประเทศ เพื่อให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น 3. การขยายมาตรการส่งเสริมการเปิดเผยข้อมูลด้านความยั่งยืนขององค์กร โดยจัดทำ Carbon Credit Ratings และพิจารณาเงื่อนไขการชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกใน Set ESG Ratings และออกแรงจูงใจผ่าน ESG One Report เพื่อให้บริษัทต่างๆ มีส่วนร่วมในการเข้าสู่ตลาดคาร์บอนมากขึ้น รวมถึงเครื่องมือทางการเงินใหม่นะคะ อย่าง Green Microfinance ที่ช่วยเพิ่มสภาพคล่อง และดึงผู้เล่นใหม่เข้าสู่ตลาด สุดท้ายแล้วนะคะ การเติบโตทางเศรษฐกิจจะมีคุณค่าได้จริง ต้องเดินควบคู่ไปกับสิ่งแวดล้อม และความยั่งยืนของโลกใบนี้นั่นเอง
การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนไว้ในทุกช่องทาง